ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสความเร็วกันดูนะครับผม เพราะว่าวันนี้ เปลี่ยนเป็นล้อโฟมแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ล้อโฟม นี่อันนี้เลยนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นล้อโฟมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดูซิว่าล้อโฟมเนี่ยจะทำความเร็วได้มากกว่าเดิมไหม ของเดิมเนี่ยประมาณ 93 นะครับ 90 93 ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอา GPS ติดไว้ในรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูว่ามันจะทำความเร็วได้มากกว่าเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวขอประกอบแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ มีรถมา มีรถมา เดี๋ยวขอวอร์มสัก 2-3 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่ารอบวอร์มนี่จะได้กี่กิโลเมตรนะครับ 82 นะครับ 82 เนาะ เล่นดูอีกสัก 2-3 รอบนะครับ เดี๋ยวดูรีโมทซิว่า โอ้ หมุนหมุนหมุน อีกสักรอบหนึ่ง เสียหลัก เสียหลัก ยังตั้งศูนย์ไม่ค่อยดีนะครับ ยังมีเป๋ๆอยู่ ดูความเร็วซิว่า ได้เท่าไหร่ รอบนี้นะครับ ได้ ไม่ค่อยเยอะ สู้ยางเดิมไม่ได้หรอ ยางเดิมๆวิ่งดีกว่านะเนี่ย ได้ 84 นะฮะ นั่นแหละลองดูสักที บอกว่าคนบังคับก็กลัวชนนะครับเนี่ย ยางโฟมมันลื่นมันไหลกว่า ยางเดิมเยอะเหมือนกันนะ ทรายเยอะ หินเยอะไปหน่อยกระโดด อู้ยางโฟมไม่สึกเลยนะครับเนี่ย ไม่สึกเลยยางโฟม 84 ได้แค่นี้จริงๆ มันลื่นนะครับเนี่ยยางโฟมแต่มันไม่สึกน้อย หมุน ครับวันนี้เราลองแล้วเราได้ประมาณ 84 นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันยางมัน เล่นดีนะครับมันสึกยากแต่ว่า มันลื่นนิดนึงนะครับไหลๆนิดนึงถ้าเราเซตช่วงล่างไม่ตรงหรือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันจะปัดนะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนแบตใหม่อีกก้อนละ เดี๋ยวเราลองวิ่งดูสักรอบหนึ่งนะครับ อีกสักรันหนึ่งดูซิว่าจะได้มากกว่านี้ไหมนะครับ บังคับยากเลยนะ <laughs> ยางมัน โฟมดีวิ่งดีเนียนเลยครับ แต่ว่ามันลื่นนิดนึงนะฮะ เวลาเราเล่นก็ต้องค่อยๆปรับแต่งกันไปนะครับ เดี๋ยวไปลองกันดูครับ โอเคครับ ตอนนี้คนก็เริ่มออกมาเดินเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเราลองอีกสัก รันหนึ่งดูซิว่า มันจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ โอ้ ไหนลองดูซิว่าจะ เท่าไหร่ เท่าเดิมนะ ยังไม่มากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 รัน โอ้ทันไหมทันเบรกทันไหมโอ้โหยังทันยังทัน โอ้ ได้เท่าไหร่85นะครับเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละลอง ตั้งตัวของ คันเร่งให้เป็น 100% ไปเลย ชนคุณยาย ไหนดูสิ ได้เท่าเดิม อ่ะเปลี่ยนล้อใหม่แล้วครับได้85เนาะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ดูดิครับไม่สึกเลยนะครับไม่มีรอยสึกเลยครับ คือถ้าเป็นล้อแบบเขาเรียกอะไรอะล้อเดิมอะครับไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ ล้อนี้ไม่สึกเลยครับ ทนมาก นะครับ เดี๋ยวลอง เอาไป ตั้งศูนย์ดูใหม่แล้ว ลองมา test กันใหม่รอบหน้านะครับ รอบนี้ได้แค่นี้เอง85นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Channel Phone Story ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย